The Artist of the Week แนะนำงานเพลงใหม่ล่าสุดจากศิลปินไทยไม่จำกัดค่าย และศิลปินในรอบ เจ็ด วันที่เราอยากแนะนำในสัปดาห์นี้ ได้แก่
และแล้วก็เสียเธอไป ที่สุดเธอก็ไม่รอไอ้ฉันคงไม่มีสิทธิ์ร้องขอให้เธอเปลี่ยนใจ แผ่นฟ้ามากันตรงกลางคงเหนื่อยเกินประคองคำว่ารักบนความห่างไกล อย่างที่หวังกัน ผิดเองที่ฉันมันจำเชื่อคำที่เคยสัญญาผิดเองที่ฉันไม่อาจข้ามฝ่าไปรั้งเธอไว้ ความเหงาคงทรมานไม่แปลกที่ใจเธอจะเปลี่ยนผันและลอยห่างไป จนเกินเอื้อมคว้า มีเพียงคำว่ารักที่ล่องลอยไปแค่เสียงแค่ภาพไกลๆจะมีความหมายแค่ไหนเมื่อใจของเธอไหวหวั่นแค่อ้อมแขนที่ไม่มีจริงโอบกอดเธอเพียงในฝันคงไม่อุ่นพอให้ฉันยังมีค่าในหัวใจแค่ไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้น มันทำให้ฉันไม่เหลือใคร อาจเพราะฉันโง่ไปเองเชื่อในความรักมากไป แต่รักไม่ช่วยอะไรเมื่อคนต้องไกลห่างกัน สุดท้ายข้างๆกายเธอ ก็มีใครบางคนที่เธอเผลอให้แทนที่ฉันในคืนอ้างว้าง มีเพียงคำว่ารักที่ล่องลอยไปแค่เสียงแค่ภาพไกลๆจะมีความหมายแค่ไหน เมื่อใจของเธอไหวหวั่นแค่อ้อมแขนที่ไม่มีจริงโอบกอดเธอเพียงในฝันคงไม่อุ่นพอให้ฉันยังมีค่าในหัวใจแค่ไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้น หมดทางจ รั้งเธอไว้ Yeah. มีเพียงคำว่ารักที่ล่องลอยไป แค่เสียงแค่ภาพไกลๆจะมีความหมายอะไร ในคืนที่เธอไว้วันแค่อ้อมแขนที่ไม่มีจริงโอบกอดเธอเพียงในฝันคงไม่อุ่นพอให้ฉันยังมีค่าในใจเธอแค่ความรักที่ล่องลอยไปแค่เสียงแค่ภาพไกลๆไม่มีความหมายอะไร เมื่อใจของเธอไว้วันแค่อ้อมแขนที่ไม่มีจริงโอบกอดเธอเพียงในฝันคงไม่อุ่นพอให้ฉันยังมีค่าในหัวใจเมื่อไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้น ต้องยอมเป็นคนเสียใจ ต้องเจ็บกับการไม่เหลือใคร
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบนะครับ The Artist of the Week วันนี้ผมอยู่กับ TONO and THE DUST ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
โอเค เมื่อกี้เราดูมิวสิกวิดีโอไปแล้ว ซิงเกิลล่าสุดนะครับ นั่นก็คือเพลงอ้อมแขนที่ไม่มีจริง
ครับ
ซึ่งเป็นซิงเกิลล่าสุด ปล่อยมาในยุคที่เรียกว่าจริงๆก็ก็เลยโควิดมาหน่อยแล้วนะ
ครับ
ปลายปลายโควิด เราถือว่าให้เป็นปลายดีกว่า เพราะว่ามันน่าจะไปเร็วๆนี้ คาดว่า
คาดว่าครับ
แล้วกระแสดีมากตอนนี้ ยอดวิว สี่ห้า แสนแล้ว
ครับ
นะครับ ถือว่า สำหรับการทำกันเองพอพอผมดูแล้ว ไม่ได้สังกัดค่าย
ครับ
ณปัจจุบัน เดี๋ยวเอาอย่างนี้เราทำความรู้จักกับชาว BananaMaxTV ดีกว่า เพราะบางคนอาจจะยังไม่รู้จัก วง The Dust นะครับกับ TONO จริงๆก็คือ TONO ก็แต่ก่อนก็เป็นเดี่ยวมาก่อน
ครับ
ก่อนหน้านั้นแล้วก็
ครับ
พูดถึงความเป็นมาของทำวงนี้ฮะ The Dust
ครับ ก็พอออกมาจากบ้าน เดอะสตาร์ครับ
อือฮึครับ
ครับ ก็ ผู้ใหญ่เนี่ยก็ให้เราเลือกครับ ว่าจะ จะ ทำเดี่ยวหรือว่า
อืม
หรือว่าจะไม่ทำ คือมันไม่ได้มีช้อยในเรื่องของการทำวงเอาไว้ให้ครับเพราะว่าตอนนั้นเขาก็มองว่ามัน
ครับ
การทำวงมันยาก
อืม
การรับงานก็ลำบากกว่าอืมกว่าการที่เราไปร้องคนเดียว
ครับ
ครับมันน่าจะจัดการได้ง่ายกว่าได้เงินมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืมแต่ เรามีความฝันว่าเออเราอยาก ถ้าเราจะเล่นคอนเสิร์ตเราก็อยากจะทำวงอยากจะเล่นอยากจะทัวร์คอนเสิร์ตกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับมากกว่า เอ่อการ ทำอะไรคนเดียว
ครับ
ก็เลย ได้มีโอกาสเจอกับพี่ต่อแสนคมสมคิดครับที่ตอนนั้นพี่ต่อทำค่ายอัพจีอยู่
อ่า
ก็เลยได้มีการออดิชั่นวงขึ้นมาครับ
อืมตั้งคือตั้งแต่อยู่อยู่ในนั้นรู้จักคลุกคลีอยู่ในนั้น
ครับตั้งแต่อยู่กับในแกรมมี่เลยครับครับ
ครับ
เมื่อประมาณกี่ปีแล้วเก้าปีครับแปดปี
แปดเก้าปีครับ
ครับประมาณแปดเก้าปีครับ
อืม ครับ
ก็เลยได้เจอกับเพื่อนๆครับที่เมื่อก่อน พี่ฝุ่นเป็นหัวหน้าวงชื่อวงอะไรพี่
Basement Twenty Four
Basement ยี่สิบสี่
ครับผม
ครับ
เอ๊ะผมคุ้น
ผมเล่น underground มาก่อน
ๆอ่า
ยุค เอ็ม อาร์ ดี อะไรเงี้ยครับ
รู้จักคิดว่ารู้จักนะครับยุคนั้นแต่ว่าจำหน้าสมาแต่ว่าชื่อรู้จักชื่อแต่ไม่รู้จักสมาชิกเลย
อ๋อครับครับ
นะครับต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ
ได้ยินอยู่
แต่ว่าวันนี้โอเคในนาม The Dust ที่มาที่ไปจริงๆอ่ะพอเจอกันรวมตัวกันตอนนั้นก็เป็นอีกหนึ่งวงแล้วก็
ครับ ใช่ครับ
อ่าทำอะไรกันยังไงบ้างครับกว่าจะมาเป็น The Dust
อืมตอนแรกมันก็มีมีคลิปที่ส่งเข้ามาให้เลือกหลายวงนะพี่
อืม
โปรไฟล์ครับว่าเออจะเป็นพวกไหนแต่ว่าพอผมมาเจอโปรไฟล์วงนี้ครับ แล้วผมมีความรู้สึกว่าเอ้ย <laughs> มันคล้ายเราเลย
อ่า
คือ ไม่เคยชนะ
ไม่เคยชนะ
<laughs> ไม่เคยชนะไม่
ไปถึงว่าไปประกวดโน่นนี่นั่นครับ
ใช่ ใช่ครับไม่ได้ว่าได้รางวัลไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็รู้สึกว่าเออ
อือฮึ
ตัวผมเองก็ไม่เก่งนะครับอืมแล้วตัวเราเองแล้วพอมาเห็นเพื่อนๆที่แบบ เออแต่เขาก็ยังแบบ เขาก็ยังอยากที่จะทำอ่ะ มันก็เหมือนกันกับผมที่
อืม
มันไม่มันไม่น่าทำอะครับจริงๆแล้วพูดตรงๆนะ คือ ตัวผมเองผมไม่มีพรสวรรค์เลยมีแต่ความอยากครับ มีแต่ความอยากที่จะเป็นมีแต่ความอยากที่จะทำ แล้วพอผมมาเห็นพวกเขาผมมีความรู้สึกว่า อืมงั้นเรา พวกนี้น่าจะมีส่วนที่คล้ายกับเราคือ คือก็แพ้ๆกันมา ก็ใจกันแล้วว่าความแบบเฮ้ยไม่มีใครรู้จักนะเฮ้ยอาจจะไม่ดังนะเฮ้ยอาจจะไม่มีงานนะมันเป็นยังไงครับอืม
อืม อืม
คิดว่าเออมารวมกันแล้วก็มามาช่วยกันเดิน
ครับ
มันก็น่าจะเป็นอะไรที่สนุกดีครับก็เลยเลือก
อือหือ
เลือกวงนี้แล้วก็มาลองซ้อมด้วยกันเลยครับ
ครับอืมก็จริงๆผมมองต่างไปนะเพราะว่าอย่างอย่าง TONO เองก็ ก็ผ่านเวทีประกวดมา
ครับ
แล้วก็ได้ชื่อมีมีมีนามสกุลห้อยท้ายเรียบร้อย
ครับ
อ่าอย่างวงนี้ก็ก็เดินทางกันในการทำงานมานะครับแต่ว่าโอเคมันมันมาถึงจุดหนึ่งที่มามาจ้าเอกันมาเจอกันจนกลายมาเป็น
ครับ
The Dust ชื่อของ The Dust มาจากอะไรครับ
มาจาก
อ่าใคร
หัวหน้าวงครับ
ใครช่วยตอบ
คือคือตอนแรกพี่พี่ต่อเขาเป็นคนตั้ง
ไม่ไม่อยู่ที่ใครนะครับ <laughs> เอาเอาไปอุ้มไว้คนเดียวเลย
อ๋อ คือตอนที่อยู่อัพจีพอเริ่มรวมวงครับพี่ต่อแสนคมเขาก็เป็นคนตั้งชื่อให้ว่าชื่อวง
ครับ อืม
The Dust ครับ
ครับ
ครับผม
ที่มาที่ไป
ที่มาตอนนั้นเขาบอกเขาเขาชอบฟังอะไรนะอะไรนะที่มันมีเพลงฝรั่งที่ชื่อที่มีคำว่า Dust อ่ะ
อ๋อ Dust in the Wind เหรอ
อ่าได้ศิลวิน
อ๋อ
<laughs> เขาก็บอกชื่อวงนี้แล้วกัน
ครับ
ครับผมตอนนั้น
แล้วเรามานิยามความหมายกับวงเราเองว่ายังไงบ้าง
ตอนนั้นเรารวมเราคิดว่าพี่พี่ต่อก็พูดประมาณว่าพวกมึงก็เป็นเศษฝุ่นแล้วพอรวมกันอ่ะมันก็กลายเป็นพายุฝุ่นอะไรประมาณนี้ครับตอนตอนพี่ต่อพูด
อ่า ความหมายดีครับทำให้แบบเฮ้ยมีกำลังใจมากขึ้นนะ
ครับ
การการได้รวมทีมสักทีมหนึ่งก็เหมือนอเวนเจอร์เออเป็นจุดเล็กๆเล็กๆพอมารวมกันมันก็ใหญ่ขึ้นก็ความฝันมันก็โตขึ้นนะครับเอาความฝันของทุกคนมารวมกันเป็นความฝันเดียวกันก็เป็น
ครับ
TONO and THE DUST นะครับก็จริงๆก็ออกมาหลายซิงเกิลแล้วก็ติดตามมาตลอดนะครับเอ่อจริงๆก็มีเรื่องคาใจอย่างหนึ่งที่ผมกับโตโน่เคยมีมีความลึกซึ้งกันอยู่นะครับเมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะครับ
ครับ
คือไม่มีอะไรคือไอเราเนี่ยอยู่ๆคือเราทำงานอินดี้ใช่ไหมเป็นวง
ครับ
underground เป็นวงอินดี้วงกล้วยไทยนะครับแล้วก็อยู่ๆใน ไอ จี มี inbox เข้ามาคุยจากโตโน่คือระดับโอ้คนติดตามเป็นล้านแล้วเราก็รู้จักเขาอยู่แล้วบอกว่า พี เอส เขียนเพลงให้ผมหน่อย
ครับ
ซึ่งตอนนั้นแบบผมตื่นเต้นมากแล้วเราก็คุยกันทางผ่านทางผ่านทาง inbox
ครับ
ว่าเออมีเลือกเพลงมาตอนนั้น Black Black Cloud ใช่ไหมครับ
ครับครับใช่ครับใช่ครับ
มีสองเพลงที่เราเลือกจาก producer dot me ตอนนั้น
ครับ ครับ
แล้วผมทำอัลบั้มใหม่อยู่
อืม
ซึ่งเขียนยี่สิบห้าเพลงก็เลยไม่มีโอกาสได้ทำ
ครับ
คุยผ่านไปสักปีหนึ่งผมบอกยังจะให้เขียนอยู่ไหมเดี๋ยวจะหาเวลาแล้วผมก็หายไปอีกนะครับก็ขอโทษนะเวลานี้ผมยังไม่ได้เขียนให้เลย
สบายมากครับ สบายมาก
นะครับแต่ตอนนี้เริ่มว่างแล้วครับเสร็จอัลบั้มผมไปเองแล้วเดี๋ยวผมอาจจะต้อง
เยี่ยมเลยครับ
รบกวนให้โอกาสผมอีกสักครั้งในการเขียนเพลงให้กับ TONO and THE DUST นะครับ
จะได้เริ่มงานสักที ครับ
นะครับเดี๋ยวเราผูกปิ่นโตไว้ก่อน
ครับ
นะครับเดี๋ยวทำงานร่วมกันนะครับมาพูดถึงเพลงนี้ดีกว่าอ้อมแขนที่ไม่มีจริงก็คือผมดู Music วิดีโอไปแล้วแล้วก็ความพิเศษก็คือพี่หมู Big Ass
ครับ
นอกจากมา produce ด้วยใช่ไหมครับแล้วก็มากำกับ
ครับ
Music วิดีโอด้วย
ครับ
ผมสัมภาษณ์เคยสัมภาษณ์พี่หมูไปเรื่องที่เขาเรียนมาทางนี้แหละแล้วก็อยากใช้วิชาในการทำเกี่ยวกับภาพเกี่ยวกับศิลปะของเขาอะผ่าน Music วิดีโอซึ่งตัวนี้ก็เหมือนกันนะผมรู้สึกว่ามันมีความมีความ art ของศิลปะในการเล่าเรื่อง
ครับ
symbolic โน่นนี่นั่นอยากให้เล่าถึงตัวตัว เอ็ม วี ก่อนแล้วกันครับว่านำเสนอแบบไหนพี่หมูเขาพูดยังไงบ้างครับ
อืมคือก็แชร์ความคิดกันนะครับว่าเอ่อเราตีความ เอ็ม วี เพลงนี้ออกมายังไงคือความหมายของเพลงนะมันมาจากผมอยู่แล้วนะครับเรื่องราวของเพลงแต่ว่าเราจะตีความให้มัน จะเปรียบเทียบยังไงให้มันเป็นเรื่องราวที่ที่ทั้งทางผมแล้วก็ทางพี่หมูอ่ะอยากจะนำเสนอ
อือฮึ
ก็เลยพี่หมูเขาอยากจะลองแบบถ่ายกับสกรีนทั้งหมดครับ
อ่าครับ
อืมกับกรีนสีเขียวครับอืมทั้งเรื่องอะไรเงี้ย
ใช่
เราก็ คิดว่าเอองั้น เราลองพูดถึงเรื่องของ เพลงมันชื่อว่าอ้อมแขนที่ไม่มีจริงอ่ะเราก็เลยลองสมมุติสมมุติมาดีไหมว่า
ครับ
สมมุติโลกโลกหนึ่งขึ้นมาอืมที่มัน บางทีผมก็ไม่รู้นะมันอาจจะลึกเกินไปไหมอ่ะอืม แต่เราตั้งใจไว้ว่า เรื่องทั้งหมดเนี้ยจริงๆแล้วมัน มันเหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ ยังอยู่กับ เรื่องราวของความรักในอดีตโดยที่ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยผู้ชายคนเนี้ย เขาได้จากไปแล้ว
ครับ
เขาไม่ได้มีอยู่จริง ครับเราก็เลยคิดว่าเออโอเคเรา ก็เลยชวน
อืม
ก๊อต กับลิชชี่
ครับ
มามาร่วมกัน ทำ เอ็ม วี ตัวนี้ขึ้นมาโดยการตีความเป็นว่าเหมือน ผู้หญิงคนหนึ่ง เดินตามเดินทางตามหาความรักอะไรเงี้ยครับจนได้มาเจอกับบ้านที่อบอุ่น
อือฮึ ครับ
แต่ว่าพอมาถึงแล้ว พอได้เจอแล้วสุดท้ายแล้ว บ้านหลังนั้นรวมถึงผู้ชายคนนั้นมันก็หายไปอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเรื่องทุกเรื่องเนี่ยมันเป็นความทรงจำ
อืม ครับ
ของคนคนนั้นเราก็เลยเปรียบเทียบว่า มันก็เหมือนกับ บางทีเรื่องบางเรื่องมันมันจบไปแล้วครับแต่ว่า เราก็ยังอยากจะยึดติดแล้วก็ยังอยากจะมีความสุขกับกับเรื่องราวนั้นๆอยู่ยังคิดถึงมันอยู่อะไรเงี้ยครับอืมก็เลยกลายมาเป็น
ครับ อ่าฮะ อืม
เอ่อ เอ็ม วี เพลงนี้ครับ
ครับอ้อมแขนที่ไม่ไม่มีจริงแต่เราก็ยังโหยหามันอยู่
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่
นะครับ พูดถึง part ดนตรีบ้างแล้วกันนะครับสมาชิกวงนะครับเล่าให้ฟังหน่อยว่าการทำงานเพลงนี้มันเริ่มต้นยังไงดนตรีมายังไงแล้วก็การทำงานกับพี่ๆอย่างอ่าพี่หมู เป็นยังไงบ้างครับผมนินทาให้ฟังหน่อยครับ
ก็จริงๆทำงานกับพี่หมูง่ายครับแล้วก็สนุกมาก พี่หมูเขาค่อนข้างปล่อยให้เรา ปล่อยความเป็นตัวเองเต็มได้เต็มที่เลยแต่ว่าเพลงนี้เนี่ย
อืม
เริ่มต้นของมันคือพี่หมูเขามีคอร์ดกับเมโลดี้มาให้แล้วคือมันก็ง่ายแล้ว
อ่าครับ
เรามีหน้าที่คิดแค่ part ที่เราจะเล่นกันของแต่ละชิ้นครับ
ครับ
ก็ก็ พี่หมูแต่ง อ่าเป็นเมโลดี้เปล่าๆกับคอร์ดมาเสร็จปุ๊บผมก็มานั่งคิด part พวกโซโล่ part พวก rhythm อะไรเงี้ยครับพี่ฝุ่นเขาก็คิดพวก part เมโลดี้ที่มันเป็นอยู่ด้านใน
ครับ
ในเพลงอะไรเงี้ยครับก็ รู้สึกว่าเพลงนี้แป๊บเดียวเสร็จครับ
อืมครับ
ไม่นาน
อือฮึ
แล้วพี่หมูเขาก็ส่งส่ง part ดนตรีทั้งหมดเนี่ยไปให้ทีมที่เขาเขียนเนื้อ
ครับก็เป็นพี่ป้อม
ใช่ครับทางทีมพี่ป้อมกับโน่เขาคุยกันเรื่องเนื้อหาครับ
ครับ อ่า ครับผมคนอื่นล่ะครับอยากจะ อยากจะได้ยินเสียงบ้างนะครับ ยื่นไปครับอย่ายื่นออกไปข้างนอกนะครับ หมดแล้วครับ
ก็กำลังจะเล่นเลยฮะ
<laughs> ครับ
ไม่จริงๆสองคนนี้เขาเพิ่งมาที่หลัง
เพิ่งมา
เพิ่งมา
อ่าใช่ใช่เพราะดูดูใน เอ็ม วี ก็จะเป็นอ่า อีกทีมหนึ่งนะครับงั้นเล่าให้ฟังหน่อยเป็นรุ่นน้องสุดในวงสองคนเลยครับพูดถึงการมาทำงานกับวงนี้หน่อยครับ
อืม ครับ ก็รู้สึกว่าเจอ พี่ๆสามทมแล้ว happy ครับผม happy ครับ
ตอนนี้ยัง happy อยู่นะครับ
happy อยู่ครับ happy อยู่ครับ
นะครับ โอ้เป็นเป็นคำตอบที่ผมฟังแล้ว ชอบครับเพราะเพราะว่า happy เนี่ยถ้าเกิดว่าวันแรกที่เราเอ่อตอนนี้ทำงานกันประมาณกี่ครั้งละ คิดว่ากี่เดือนนะฮะ
ถ้านับเป็นครั้ง <laughs> นับเป็นคอนเสิร์ตก็ก็น่าจะครั้งเดียวนะครับ
คอนเสิร์ตครั้งเดียว
ครับปีที่แล้วมีอยู่งานเดียว
ครับครับ
แต่ก็โอเคยัง happy ดีอยู่
happy ครับ happy ครับ
ครับอีกคนนะครับ
ครับเออจริงๆผมก็ผมอยู่ตั้งแต่ช่วงที่เริ่มทำอัลบั้มนี่แหละครับ
อ๋อ
ช่วงช่วงก็ได้อยู่กับ
ครับ
พี่หมูอะไรด้วยแต่เป็น ช่วงนั้นจะเป็นเอ่อเหมือนวงเนี่ยก็ไปคิดคิดเป็น part เอ่อเป็น demo อะไรมาแล้วก็เหมือนพี่หมูเขาส่ง ส่งเพลงให้ทางฝั่งพี่ต่อ Silly Fools อะไรเงี้ยครับที่
ครับ
พี่หมูอยากให้พี่ต่อ Silly Fools มาอัดกลองอะไรเงี้ยที่ที่เป็นแบบ
อือหือ
ที่เป็นเหมือนแบบตัวตนของพี่ต่ออะไรเงี้ยครับ
ครับ
ซึ่งมันก็ มันก็เหมือนกับวงเนี่ยทำทำมาแค่เป็น part rhythm อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
ส่วนลูกส่งหรืออะไรที่เป็นในเพลงอะไรเงี้ยก็จะเป็นทางทางด้านแบบ signature ของพี่ต่อเลยอะไรเงี้ย
อ่าแล้วเรารู้สึกยังไงกับกับ ความเป็นพี่ต่อตรงนั้นความยากง่ายในการที่ต้องมาเล่นสิ่งที่เขาทำไว้
โอ้ เขา สำหรับเขาเขามันเหมือนเป็นอาจารย์ผมอยู่แล้วครับเหมือนเป็นแบบเขาเราก็ดูเป็นเขาเป็นต้นแบบตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วพอได้มาเจอตัวจริงก็เหมือนแบบ
ครับ อืม
โอ้ว้าวมันมันว้าวอยู่แล้วครับพี่ซึ่งผมแบบผมก็ยังเด็กอยู่อะไรเงี้ย
อืม ครับ
แล้วได้ร่วมงานกับพวกพี่ๆอะไรเงี้ยพี่ๆให้โอกาสได้เข้ามาร่วมงานก็ happy แล้วก็สนุกมากครับซี ถ้าเทียบกับครั้งแรกก็โอเคมากๆครับพี่
ครับเดี๋ยวจะรอดู line up เนี่ยยังไม่เห็นเล่นด้วยกัน
ครับพี่
อ่าอ่าขอพี่ใหญ่ของวงหน่อยครับ
ครับ
พูดถึงความรู้สึกของเนี่ยการทำซิงเกิลนี้กันมาครับ
ก็ จริงๆก็เพื่อนๆก็พูดกันหมดแล้วแต่ก็คือผมก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานพี่พี่หมูด้วย
ครับ
เพราะพี่หมูก็เป็นเหมือนไอดอลในยุคที่เราเล่นดนตรีกันแรกๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับ ก็ประมาณนี้ครับ
อืม
เพราะว่าที่เหลือเขาก็ <laughs> ครับผม
โอเคครับอ่ากลับมาที่ TONO แล้วกันนะครับจริงๆวางแผนไว้หลังจากปล่อยซิงเกิลนี้แล้ว
ครับ ครับ
ผมว่าสถานการณ์โควิดก็น่าจะดีขึ้นแล้วก็น่าจะเริ่มมีงานมากขึ้น ตอนนี้เราวางแผนไว้ว่านอกจากจะทำซิงเกิลนี้จะทำเพลงต่อไปต่อหรือว่า จะรออีกสักระยะหรืออยากดูแผนการทำงานว่าเป็นยังไงบ้างครับ
คือ อาจจะฟังดูหดหู่เลยนะครับแต่ว่า
อือฮึ
จริงๆแล้ววงของพวกผมอ่ะมันเป็นวงที่ไม่ ไม่ได้มีงานทัวร์เยอะเหมือนวงอื่นครับ
อือฮึ
ผมต้องเล่น ละคร
อ่า
ด้วยอะไรเงี้ยครับ พอคราวนี้โควิดมาเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้น้อยลงไปกว่าเดิม แต่มันก็มีความโชคดีในนั้นคือ เราก็พยายามช่วยดูแลกัน
ครับ
อืมเพื่อให้วงอ่ะมันอยู่ได้แต่คราวนี้
อืม
เป้าหมายของผมอะครับมัน ถ้าถ้าสมมุติว่ามันมีงานเยอะก็คงดีครับแต่โชคดีที่สำหรับตัวผม
อืม อืม
ผมแค่อยากทำเพลง
ครับ
กับเพื่อนที่ผมรัก
อ่า
แล้วพวกเขาก็เป็นเพื่อนผมอยู่กันมาตั้งหลายปีแล้วครับไม่ว่าจะมีปัญหาโอเคช่วงที่งานเยอะได้เงินกันเยอะช่วงไม่มีงาน ก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่ดี
อือหือ
แล้วการได้ เอ่อ นัดหรือว่าเท่เข้ามา บางครั้งกลายเป็นการเติมไฟให้กับตัวผมเองด้วยซ้ำที่แบบ ที่ผมไม่อยากยอมแพ้ครับอืมอยากอยากยังอยากทำต่อโดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่า
ครับ
เออโควิดมันจะเป็นยังไง เราเลือกที่จะปล่อยอัลบั้มเราเลือกที่จะปล่อยเพลงในช่วงที่โควิดมาในช่วงที่โควิดมันหนัก
อือหือ
เพราะผมก็ไม่ได้คิดเอาไว้ว่าปล่อยแล้วจะต้องมีงานเยอะนะปล่อยแล้วเพลงจะดังนะผมขอแค่ได้ทำ
อืม ครับ
ผมรู้ว่าแนวเพลงของพวกผมมันก็ไม่ได้แมสอะไรเท่าไหร่หรอก อืมไม่ว่าจะเป็นดนตรีหรือเนื้อเนื้อหามันมันไม่เหมาะกับเป็นเพลงยุคนี้เท่าไหร่ครับ
อืม
แต่แต่อย่างที่บอกครับทุกอย่างมันทำเพราะว่าเรา เราชอบเรารัก
ครับ
ดังนั้นสำหรับแผนล่วงหน้าเนี่ย คงเป็นเหมือนเดิมครับคือ พยายามทำเพลงที่มันมาจากเราจริงๆกันต่อไปครับ
อืม
เนื้อหาอย่างอ้อมแขนที่ไม่มีจริง ผมเอาเรื่อง ตอนที่ผมเคยไปทำงานที่เยอรมันนะครับ
ครับ
อืมแล้ว เคยสัญญากับคนรัก
อือฮึ
ก่อนจะบินไปครับว่าโอเคเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ผมไปทำงานได้ประมาณเดือนหนึ่ง พอคริสต์มาสครับ เราโทรไปเซอร์ไพรส์หยอดตู้โทรไป
อืม ครับ
เป็นผู้ชายรับ
อืม
แล้วเราก็ เอาเอาเอาเอ่อ เรื่องราวความรู้สึกที่เคยผ่านๆมาอย่างเงี้ยมาทำเป็นเพลงแต่ละเพลงซึ่งสำหรับผมผมมองว่าอัลบั้ม ของพวกเราหรือเพลงเพลงแต่ละเพลงมันเหมือนกับไดอารี่ครับ
อืมครับ
อืมสำหรับผมกับเพื่อน ก็เลย ไม่ได้ ไม่ได้วางไว้เลยพี่ว่า เอ่อต่อไปจะต้องเป็นยังไงรู้แค่ว่าจะทำเพลงต่อไปเรื่อยๆจนกว่าไม่มีคนฟัง
อืม ครับ
การที่คนดู มาดูกันเอ่อไม่ว่าจะเป็นหลักหมื่นหลักแสนหรือหลักล้านในบางเพลงผมมีความสุขมากนะครับดีใจมากๆเอ่อแต่มันก็คงยังต้องสู้กันต่อไปใน
อืม
ในเส้นทางนี้ เพราะว่าตัวผมเองอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นว่าผมไม่ใช่คนเก่ง อืมไม่ได้แบบ ในหลาย ๆ วงอาจจะเคยประสบความสำเร็จ เคยได้ขึ้นไปในจุดสูงสุดอยู่แล้ว แต่สำหรับตัวของของผม ผม ผมมองว่าสำหรับผมมันไม่มีครับ
อ่า
สำหรับผมมันเกินฝันไปตั้งแต่แรกแล้วครับพี่เมื่อก่อนเออเราเคยร้องเพลงในผับนะครับ
ครับ
ตอนที่เรียนมหาลัยครับ ร้องกันทั้งคืนได้ได้วันละสามร้อยสามร้อยห้าสิบแหกปากจนเสียงแหบเสียงแห้งอะไรเงี้ย ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะได้มามีแฟนๆ
อืม
วันหนึ่งจะมามีเพลงเป็นของตัวเอง มีอัลบั้ม มีวงเป็นของตัวเองสำหรับผมมันเลยค่อนข้างจะเกินฝันแต่สำหรับสำหรับแผนของปีนี้ครับที่
ครับ
ที่ผมรอคอยนะครับอืมคงไม่ใช่เป็นเรื่องของงานจ้าง
อืม
เพราะว่าเรื่องงานจ้างเนี่ย ผมคาดการณ์อะไรไม่ได้เลยครับ
ครับ
ในเรื่องของโควิด แต่ที่จะเกิดขึ้นคือคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกครับ
อืม
ในชีวิตของวงอะ
โอ้
ครับ
แค่ได้ฟังก็ตื่นเต้นแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วคือไม่พี่ไล่ฟังหลายๆเพลงที่เราร้องอ่ะก็รู้สึกว่าเราถ่ายทอดเรื่องราวออกมาด้วยด้วยความรู้สึกจริงๆอ่ะเหมือนเพลงเนี้ยก็เอ้ยทำไมดูฟังดูแล้วเหมือนเขาอินกับการร้องเออพอมาได้รู้เรื่องราวก็เออมันมีที่มาที่ไปของแต่ละเพลงอยู่
ครับ
และการที่อาจจะรวบรวมเอาทุกๆเพลงที่เราทำกันมาเนี่ยมาขึ้นคอนเสิร์ตสักครั้งหนึ่งมารวมกันเป็นคอนเสิร์ตเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งความสุขคือ mission เราอ่ะทุกคนอ่ะถึงแล้ว mission ก็คือการมีความสุขการทำเพลงซึ่งวันนี้ทุกคนอ่ะทำได้ถึงตรงนั้นแล้วทีนี้ก็คือแค่อยู่กับมันไปเรื่อยๆกับสิ่งที่เรารักแล้วก็อยากเห็นนะครับถ้าถ้ามีคอนเสิร์ตยังไงก็ฝากวันกระซิบด้วยแล้วกัน
ได้เลยพี่เอสยังไงมาช่วยกันด้วยนะครับ
อยากไปดูหรือไปแจมก็ได้เลยนะครับ
<laughs> เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยครับ
อยากไปสนุกด้วยเพราะว่าวงนี้คือสนุกอยู่แล้วอ่ะเออคือเวลาเล่นสดปลดปล่อยกันเต็มที่อยู่แล้วดังนั้นก็คืออยากจะเห็นนะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวฝากทิ้งท้ายฝากผลงานกันหน่อยดีกว่านะครับว่าตอนนี้นอกจากช่องทางของ TONO เองแล้วของวงเนี่ยติดตามได้ทางไหนบ้างครับผมสักหน่อยครับ
ของวงเพื่อน
ของวงครับ
ก็มี Channel YouTube นะครับเป็น
ครับ
The Dust Official นะครับ
ครับ
ครับแล้วก็แฟนเพจนะครับ
อืม
Facebook The Dust Official เหมือนกันครับผม
อืม
ครับ
นะครับ
ครับ
ยังไงก็ฝากกันด้วยแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ TONO แล้วก็ The Dust นะครับที่ให้เกียรติกับทาง BananaMaxTV มาร่วมพูดคุยให้เราได้ฟังผลงานใหม่ติดตามผลงานใหม่กันนะครับของสัปดาห์นี้นะครับ The Artist of the Week เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะคุยกับใครกันต่อติดตามกันได้ที่ BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบวันนี้ขอบคุณ The Dust มากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบ